สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิจะกัมมัง
สันจิจะกัมมัง
อสันจิจะกัมมัง
อสันจิจะกัมมัง
ภะมันตุเม
ภะมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวตุเม
ภวตุเมๆกรรมใด
กรรมใดๆที่ว่าจะเป็นกายกรรม
ที่ว่าจะเป็นกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้านายบัญชาสุวรรณโกฏ
ที่ข้าพเจ้านายบัญชา
ได้ทำล่วงเกิน
ได้ทำล่วงเกิน
แก่อ๋องก้องเกียรติสุวรรณโกฏ
แก่อ๋องก้องเกียรติสุวรรณโกฏ
ทั้งโดย ตั้งใจ
ทั้งโดยตั้งใจ
ก็ดี
ก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ก็ขอให้
ก็ขอให้
อ๋องก้องเกียรติ
อ๋องก้องเกียรติ
สุวรรณโกฏ
สุวรรณโกฏ
จงงดโทษให้กับข้าพเจ้านายบัญชาสุวรรณโกฏด้วยเถิด
จงงดโทษให้แก่ข้าพเจ้านายบัญชาสุวรรณโกฏ
ขอให้อ๋องก้องเกียรติ
ขอให้อ๋องก้องเกียรติ
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
หายวันหายคืน
หายวันหายคืน
และให้ข้าพเจ้า
และให้ข้าพเจ้า
ที่มาขอ
ที่มาขอ
ขมากรรมวันนี้
ขมากรรมวันนี้
ก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทุกคน
ความเจริญรุ่งเรืองทุกคน
สาธุ อ่าพูดวางไว้ให้เขา จับเอาเด้ออ๋องจับเอา อ๋อง อ๋องโอเคเนาะ โอเคไหมเนาะ
พี่บอ
เด้อ
ครับแม่ครับแม่
อ่า มอบให้เด้อ
พยักหน้าพยักหน้า
พยักหน้าเร็ว
ขอขมากรรมกันเด้อ
ขอขมากรรมเด้อ โอเคบอ
โอเค
ฮะเอออ่าโอเคแล้วเนาะ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
โอเค จะได้ทุกคนจะได้มีความสบายใจ
เอาเว้าเว้าเว้า เอาเว้า
โอเค โอเคบอโอเค
อันใดที่ล่วงเกินไปถึกเว้าแน่ด่าแน่ ให้แน่ ดีแน่บ่ดีแน่กะโหสิกรรมแก่กันเด้ออ๋อเอ้ย บ่ต้องห่วงหยังได้ยินบ่
โอเค
บ่ต้องห่วงหยังโหสิกรรมให้ทุกๆคนที่มามื้อนี้เด้อ
เออ
เออ โหสิกรรมปล่อยวางเด้อโดยเฉพาะกู คู่ต่อสู้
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 อ่าก่อนที่พี่โอ๊ตมานั้นยังจ่อยๆเด้ มื่นตาขึ้นหน้ามือที่ว่ามันล่วงปากอ่ะจ้อยจ้อยเด้อยากเว้านั่นเว้านี่อยากอันนั้นอันนี้เด้
เอาด่าได้พร้อมแล้ว
ได้ได้พร้อมแล้วเออมื่นตาขึ้นมาคำแรกเลยบอกภาคมึงเอ้ย
พี่วุฒิมาแล้วนะ พี่วุฒิมาให้กำลังใจนะพี่วุฒิมาเยี่ยมนะจำได้แล้วใช่ไหม
อ่าตอบรับตอบรับจำได้แล้วอยากเว้าอยากเว้าอยู่ อืม
สิไห้เด้น่ะสิไห้เด้น่ะ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ พูด
ไหว้เบิ่งไหว้เบิ่ง
สวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ
เฮ็ดเองเบิ่ง
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่วุฒิเหรอฮะ
อ่าอ่าเสียเสียอยู่เด้น่ะอืม
เออเออเออขยับขาได้
จำได้แล้วใช่ไหมมีกำลังใจนะพี่วุฒิอยู่นี่นะ นะ หายเร็วๆนะ โอเคไหม
อืม
บักภาคมาบ่บักภาคน่ะ
เนี่ยบอกภาคอยู่นี่อ้าว
ฮะฮะหูจักบ่หูจักบักภาคบ่บักภาคเด้
ให้เบิ่ง
ฮะบักภาคเด้บักภาคดาวพระเสาร์บ่ฮะบักภาคดาวพระเสาร์บ่หรือดาวพระศุกร์
มันมาบ่บักภาคนั่น
อืมอืม